สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ BeeTrip อีกแล้วนะคะ จะพามาเที่ยวคาเฟ่อีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งนั่นก็คือหวังว่าคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้จะอยู่แถวแถวถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะ เดินเข้าไปดูภายในร้านพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่ร้านนี้จะค่อนข้างร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยค่ะ พอเดินเข้ามาก็จะเจอกับหอไอเฟลขนาดจำลองนะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นน้ำตกจำลองค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเลยนะคะ ภายในร้านจะให้ความรู้สึกเหมือนเรานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ นั่งชมน้ำตกค่ะ เดินชมธรรมชาติเพลินๆ มุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะมากเลยค่ะ ในบ่อน้ำจะมีปลาช่อนอเมซอนตัวขนาดใหญ่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ให้เราดูหลายหลายตัวเลยค่ะ
โอ้
นี่เลยค่ะ ตัวใหญ่มาก มุมนี้ก็จะเป็นน้ำตกสวยๆ ให้เรามองเพลินๆนะคะ ดูเหมือนบ้านน้อยในป่าใหญ่เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีมุมน้ำตกเล็กๆ ให้เรานั่งชื่นชมแบบใกล้ๆได้เลยนะคะ
ใช่มันจะเห็นชัดกว่า
ทางเดินบริเวณตรงนี้นะคะ เราสามารถนั่งถ่ายรูปฟีลเหมือนนั่งถ่ายรูปกลางธรรมชาติได้เลยค่ะ แค่ได้นั่งฟังเสียงน้ำตกก็สดชื่นแล้วนะคะ พาเดินดูน้ำตกรอบๆร้านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอน แต่ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วนะคะ ขอตัวไปสั่งอาหารทานก่อนค่ะ เมนูนี้ไก่กรอบค่ะ เมนูนี้สปาเกตตี้พริกแห้งนะคะ
เป็นของที่พูดหน่อยนะ ไม่ใช่กลางวันจะสวยกว่านี้
เมนูนี้แหนมซี่โครงทอดค่ะ
ถ้าเอาจานเล็กเหยียบสิจะได้
เมนูนี้ผัดกะเพรานะคะ
แล้วทำไง มาวางนี่ก็ได้ สเต็กของไอ้อ้วนทำไงก็ใส่จานเล็กดิอ้วน
เมนูนี้สเต็ก pork chop ค่ะ
ใส่แล้วมัน
เมนูนี้สลัดหอยเชลล์ค่ะ
เนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็เย็น
ทานอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินขึ้นไปดูชั้น 2 ของร้านกันค่ะ